สวัสดีครับน้องทองสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องทอง
สวัสดี
ครับน้อง
สวัสดี
ค่ะน้องทอง
ทองครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับน้องทองตามตัวจนพบครับท่านผู้ชมเนาะ ว่างวดก้อนๆนี่ครับท่านผู้ชม เขาจังๆครับฝันว่าได้ เกิดเป็นปลาทูเลยเนาะ ครับเลขก็ออกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับตามตีเบาแอมมาทงกับทีมงานมาตามครับ แล้วก็
เพิ่นเพิ่นฝันล่าสุดเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า ผีเขียนเลขใส่หน้าเอิก
ครับ
ค่ะ แล้วเลขกับเขาเก้าหนึ่งค่ะบ่าวแอมค่ะ
เก้าหนึ่ง ครับผม
งวดก่อนที่สิเก้าหนึ่งเป็นเก้าศูนย์
โอ้เก้าศูนย์ครับผมครับผม
ค่ะที่มากับบ่าวแอม
ครับผม
ค่ะ แล้วรอบบังหันนี่เก้าหนึ่งกับเขาติดกันสองงวดค่ะ
บัตร ครับ สองงวด
ค่ะ
อืม งวดนี้ตามเห็นแล้วครับน้องทอง วันนี้วันเสาร์ครับบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะครับเนาะมีโอกาสพอดีครับ เว้าสู้ฟังนะครับน้องทองฝันแนวไหนครับ
ฝันว่าได้ไปกรีดยางครับ
ไปกรีดยาง
ครับ
ครับผม แนวไหนอีกครับ
วันนี้ช้างก็มาครับ
ไปกรีดยางไปเจอสร้าง
ครับ
อืม เจอสร้างไงหรือสร้างน้อยล่ะครับน้องทอง
ช้างใหญ่ครับ
ไงซ้ำไหนครับน้องทอง
ใหญ่บ่รู้ครับ รู้แต่ว่ามันโตโคตรใหญ่
โอ้แต่ว่าตัวใหญ่เลย
วัดขนาดบ่ได้ครับ
ฮะ
บัดนี้ก็ มันใหญ่มันก็แล่นมาครับ
ฮะ
แล่นมามันก็มาตำครับ
แล่นมาตำน้องทองนี่
ครับ
อืม
ถ้ามันตำบ่ถูกครับ ผมก็แล่นหนีครับ
ครับ
แล่นหนีไปหมื่นครับ บัดนี้มันก็มาเหยียบผมครับ
แลนนี้ไปหมื่น
แล่นนี้มันล่มแล้วสร้างกระเหยียบ
ครับ
ห้วย คือเป็นแนวนี่บาด
ช้างบ่เห็นก็เหยียบหัวผมครับ
เหยียบหัวน้องทองเลย
ครับ
จังไดอีกครับ
วันนี้ผมก็ ตายครับ
ตายเลย
ครับ
อุ้ยคือฟันโหดร้ายแต่บาด สมองแตกเลยบ่ครับนี่
ครับ เละ
เลือดอาบเต็มเลย
เละเลยครับ
เละเลย
ครับ
อาดตัวสร้างคือโหดแต่ บนสร้างตกมันบ่ล่ะ
ช้างมาสี่ห้าตัวครับ
สี่หาตัวเลย
ครับ
ครับผม
ตัว
สร้างมาสี่หาโตว
ครับ ตัวสุดท้ายเหยียบหัวผมครับ
ตัวสุดท้ายเหยียบหัว
ครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวใหญ่ที่สุดเลยครับ
ตัวใหญ่เลย
ครับ
ครับ จังไดอีกครับบาดนี้
ตานแตงอันนี้ก็หนีครับ
บาดนี้มันก็หนีเลย
วันนี้ก็มีคนมาเห็นครับ
ครับ
คนมาสิบกว่าคนครับ
ครับ
มาไล่ช้างครับ
ครับ
วันนี้ก็เอาผมไปเผาครับ
เอาไปเผาอีก
เอาไปโรงพยาบาลก่อนครับจั่งเผาครับ
ครับผม หัว ที่สร้างฝันแปลกเนาะน้องทอง จังไดอีกครับบาดนี้
วันนี้เขาก็เอาผมไปเผาครับ
ไปเผาแล้วจังไดครับบาดนี้
อ๋อ มีคนไปหลายอยู่ครับ
ครับ
ก็มีพระขึ้นมาหาครับ
ครับ
วันนี้ก็ไปพ้อพระครับ
ไปพ้อพระอีก
พระเขามาบอกครับ
มาบอกแนวไหนครับ
บอกว่าอีกชาติหน้าก็ได้ไปเกิดครับ
ชาติหน้าจังสิได้ไปเกิด
ครับ
อืมครับผม
อีกสองพันปีพู้นครับจั่งได้ไปเกิด
อีกสองพันปี
ครับ
ห่วยโหมาสองศูนย์เมื่อล่ะครับจังนี้อีกครับบาทนี่
วันนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาครับ
ครับ
ก็
หูเมื่อเลย
ครับ
โอ้บ่มีไผบอกเลขบ่ครับนี่
พระครับ
เพิ่นบอกสองพันปีนั่นน่ะ
ครับ
ครับผม เอฟ ซี เนาะต้องเปเอาแล้วล่ะครับตอนนี้ต้องเปเอาแล้วเนาะสาวหนิงเนาะ
ค่ะ
เอาแปลเบิ่งบาทนี่ให้
สองพันปี
เอฟ ซีแปลซอยนำ
อายุ อายุน้องทอง
อายุน้องทองนี่เก้าปี
ค่ะ
สิบเอ็ดครับ
เพราะว่าเพิ่น
โอ้สิบเอ็ดบ่ครับ
ครับ
ห่วยโอ้สิบเอ็ดปีขอโทษขออภัย
เอ็ดปี
เพราะว่าเพิ่นฝันว่าช้างเหยียบเพิ่น
เนาะ
ค่ะ
เนาะ
ก็
อืม
อายุสิบเอ็ดปี
ตืมตืมให้ขึ้นอีกแหน่จักหน่อยเป็นสิบสอง
ครับ สิบสองก็ได้สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง
อันคันทายสิมันแปลเอานี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิแปลให้ครับ สร้างนี่ก็น้ำเก้าครับ สร้างก็สี่ขาเก้าสี่ศูนย์
มามา มาสี่ห้าโตแม่นบ่คะน้องทอง
สี่หาตัวบ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันน้ำเก่าอยู่แล้ว
ห้าโตก็ห้าก็ได้ เก้าห้า
ครับเลขสามตัวเก้าสี่ศูนย์เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเก้าสี่ศูนย์เพราะว่าศูนย์นี่ก็คือน้องท่องตายครับคันทาเลขสองตัวนี่เหยียบหัว หัวหาหัวหกครับเอาเป็นหาหกก็ได้ครับ พระกระน้ำเจ็ดแต่พระเพิ่นบอกแล้วล่ะเพิ่นบอกสองสองพันปีเนาะก็สิเป็นสองศูนย์อีกชุดหนึ่งครับ เอฟ ซี เพื่อบ่เป็นเลขหลายตัวเนาะครับเนาะสิมีเก้าสี่ศูนย์แล้วก็ห้าหกแล้วก็สองศูนย์หรือว่าศูนย์ศูนย์ก็ได้ครับคันถ้า เอฟ ซี แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกเปาแอมโลทงกับทีมงานนำเนาะครับเนาะหรือว่าจังไดบ่าวท่องพูนแปลเป็นตัวใดครับ
อาจสิแปลกะแปลไปเรื่อยมันก็สิหลายตัวไปเรื่อยเนาะครับเนาะก็เอาตามบ่าวแอมว่าครับผม
แม่นครับ ครับเอาตามนี้เนาะ
เพราะว่าถ้าเราแปลไปหลายมันก็สิหลายตัวเนาะครับ
ครับแต่น้องทองนี่เป็นผู้ที่มีเส้นฝันดีตลอดครับท่านผู้ชม เขามาแล้วสองงวดซ้อนครับงวดนี้มีโอกาสครับเพิ่นหยุดโรงเรียนเนาะครับเนาะก็ได้ตัวเลขมาแล้วครับเดี๋ยวทีมงานสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับน้องทองขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
น้องทอง
ค่ะ
น้องทอง
ขอบคุณ
น้องทองค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณค
ค่ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องทองค่ะท่านผู้ชม น้องทองฝันว่าช้างมาเหยียบน้องทองนั่นตายค่ะท่านผู้ชม อายุน้องทองก็อายุสิบเอ็ดปีค่ะท่านผู้ชม พระก็ว่าอยู่ได้สองพันปีก็สองศูนย์สองศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็ตีให้ในความฝันน้องทองเก้าสี่ศูนย์กับห้าหกค่ะท่านผู้ชมเก้าสี่ศูนย์ห้าหกเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องทองค่ะท่านผู้ชม เลขหกกับเลขเก้ามันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะเก้าสี่ศูนย์หรือหกสี่ศูนย์ห้าหกหรือห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องทอง ประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ